สวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชมพี่ๆท่านผู้ชมเห็นไหมครับบ้านข้างหลังผมนะฮะหลังนี้นะครับท่านผู้ชม70กว่าตารางเมตรนะฮะท่านผู้ชมถือว่าถูกเลยทีเดียวนะครับผมจะบอกให้นะฮะตกตารางเมตรละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปดูแบบบ้านแล้วก็ไปดูตัวบ้านนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับเพราะว่าที่พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยเห็นผมหายไปใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าหายไปไหนนะครับคือบ้านเนี่ยแสนหายากมากครับ ก็คือว่าไปหาบ้านแต่ละหลังเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเราไปหาวันเดียวแล้วเจอนะครับบางครั้งขับรถทุกวันนะครับท่านผู้ชมวันละ200กว่าโล100กว่าโล200กว่าโลไม่เจอบ้านนะฮะ บางหลังเจอก็ยังไม่เสร็จนะครับคืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะฮะจะได้มีกำลังใจหาคลิปหาบ้านดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมแบบบ้านกันก่อนเลยครับนี่ฮะท่านผู้ชม บ้านด้านหลังสวยนะฮะโอเคไปรับชมแบบบ้านกันเลยครับ let's go
มาครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปรับชมนะครับตัวบ้านนะฮะผมก็พาพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมารับชมแบบบ้านนะครับ แบบบ้านหลังนี้นะฮะ77ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณนะครับช่างผู้รับเหมานะฮะช่างชัยนะครับเดี๋ยว ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยเบอร์เนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ใต้คำอธิบายนะฮะท่านผู้ชมสามารถไปติดต่อกันเองได้โดยตรงเลยทางช่องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใดนะครับราคานะฮะ 420,000 บาทนะครับหลังนี้โมเดิร์นนะฮะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงนะครับระเบียงหน้าบ้านนะครับนี่นะฮะตัวนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับขนาดระเบียงหน้าบ้านกว้าง2เมตรยาว7เมตรนะฮะ ตรงนี้มีหน้าต่าง1บาน2บานนะครับห้องนอนเข้ามาเนี่ยจะเป็นประตูเปิดสไลด์ซ้ายขวานะครับ เปิดประตูเปิดสไลด์ซ้ายขวาเข้ามาปุ๊บท่านผู้ชมจะเจอห้องโถงนะฮะก็ห้องโถงกว้างนะครับด้านนี้นะฮะ 3.5 ยาว7เมตรมีหน้าต่างนะฮะ2บานนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมหน้าต่างเนี่ยมีมุ้งลวดและมีเหล็กดัดด้วยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมก็จะบอกไปเรื่อยๆนะ ต่อมานะครับด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมจะเป็นห้องนอนทั้งคู่นะฮะห้องนอนที่1ครับเดี๋ยวเขียนไว้อย่างนี้นะฮะห้องนอน1นะครับขนาดกว้าง3 คูณ 5 <laughs> กว้าง 3.5 ยาว 3.5 นะครับก็นี่นะฮะมีหน้าต่าง2บานต่อมานะครับเราเข้ามาห้องนอนที่2มีหน้าต่าง1บานนะครับห้องนอนที่2เนี่ย ขนาด 3.5 คูณ 3.5 นะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ 1.7 คูณ 1.9 นะครับท่านผู้ชมกว้าง 1.7 ยาว 1.9 นะฮะก็นี่นะครับห้องน้ำ ต่อมานะครับ เดินออกมานะครับตรงนี้จะเป็นโล่งนะฮะท่านผู้ชมเป็นห้องครัวนะฮะห้องครัว ฟ้างด้านนี้นะครับ2เมตรยาว 3.5 นะครับ นี่ฮะแล้วก็ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นห้องน้ำอีก1ห้องนะครับ กว้าง 1.9 ยาวกว้าง 1.7 ยาว 1.9 นะฮะท่านผู้ชมนี่ครับคร่าวๆนะครับแบบบ้านหลังนี้ก็ประตูนะครับเปิดออกด้านนี้นะฮะตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นว่าทำไมทึบนะครับทำไมมีแต่ อิฐระบายอากาศนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเอาที่แบบว่าตัวผมเข้าใจนะฮะเพราะหนึ่งผมไม่ได้ช่างแบบว่าเป็นตัวอิฐระบายอากาศอย่างนี้นะฮะเพราะว่าพี่เจ้าของบ้านเขาไม่เอาเป็นหน้าต่างนะครับ คือแล้วแต่นะครับท่านผู้ชมในแบบบ้านแต่ละอย่างหรือว่าการคุยกับช่างแต่ละอย่างนะครับเราต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับว่าตรงนี้เราอยากได้เป็นกระจกตรงนี้เราอยากได้เป็นอะไรนะครับแล้วหลังนี้นะฮะถือว่าผมคุยข้อมูลกับช่างแล้วดีมากครับผมคือช่างเนี่ยหนึ่งช่างแนะนำเลยว่าสร้างบ้านกับใครก็แล้วแต่คุณต้องทำสัญญานะฮะไม่ใช่สัญญาใจนะเป็นสัญญาเนี่ยมาฉบับนะครับว่า ทำเนี่ย เท่าไหนตารางเมตรแล้วเท่าไหร่ของอะไรบ้างลูกค้าอยากได้ส่วนต่าง อะไรบ้างนะฮะท่านผู้ชมแล้วเรามาดูกันครับว่า นี่ฮะคือแบบบ้านหลังนี้77ตารางเมตรเรามาดูว่าราคา 420,000 เนี่ยช่างคิดตารางเมตรแล้วเท่าไหร่นะครับหลังนี้คือเหมาทั้งค่าของค่าแรงนะฮะท่านผู้ชม ผมให้ดูนะครับแล้วก็หลังนี้สร้างในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับชลบุรีอำเภอบางละมุงท่านผู้ชมก็อยากรู้ว่าอยู่อำเภออะไรนะฮะนี่ครับช่างรับแต่ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมอำเภอบางละมุงสัตหีบห้วยใหญ่คือแบบใกล้เคียงนะครับไม่ไกลมากเพราะว่าช่างก็ต้องกลับบ้านนะครับถ้าสร้างไกลหน่อยก็อาจจะราคาเพิ่มนะครับอันนี้คือผมถามช่างนะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็คุยกันเองนะครับนี่ฮะเรามาคิดอย่างนี้นะครับ ก็ผมจะสอนพี่ๆท่านผู้ชมที่จะสร้างบ้านเนี่ยคิดเราจะได้รู้ว่าช่างเนี่ยคิดเราเท่าไหร่นะฮะต่อตารางเมตรท่านผู้ชมดูนะครับ 420,000 หาร 77 ตารางเมตรราคาท่านผู้ชมถูกไหมฮะ 5,454 บาทเราตีเลยครับตี 5,500 ตีเลยครับตารางเมตรละ 5,500 หรือว่า 6,000 ก็ยังถูกอยู่ฮะ ตารางเมตรละ 6,000 ผมเขียนผิด <laughs> ตารางเมตรละ 6,000 นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้นะรากฐานเนี่ยผมถามช่างเป็นเสาสำเร็จนะครับท่านผู้ชมเทเอ็นเททับหลัง แล้วก็ ขุดไปเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ขุดหลุมลงไปเนี่ย เมตรคูณเมตรนะฮะแล้วก็เทลีนก่อนนะฮะแล้วก็วางเสาไปแล้วก็เทปูนทับอันนี้คือคร่าวๆนะผมไม่ใช่ช่างนะแต่คือช่างเขาอธิบายเราก็นำข้อมูลเนี่ยมาอธิบายให้ท่านผู้ชมที่จะสร้างบ้านหรือว่าจ้างช่างได้รู้นะครับนะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยช่างก็สีเนี่ยเป็น TOA ท่านผู้ชม ดีมากเลยครับงานผมเห็นละเอียดมาก ถือว่าแบบว่าบางครั้งเราอย่าเพิ่งรีบหาช่างนะฮะเราต้องแบบดูไปเรื่อยๆนะครับ ชอบอันไหนนะฮะเราก็ไปดูช่างที่เขาสร้างบ้านนะครับแล้วเราก็ขอเบอร์โทรเข้ามาติดต่อถามเขาแต่เรานำข้อมูลพวกนี้ไปคุยกับช่างครับเราจะได้รู้นะฮะนี่นะครับท่านผู้ชม คร่าวๆถือว่าถูกมากครับตารางเมตรละ 5,500 บาท 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะฮะนี่ครับโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมตัวบ้านกันครับ
มาครับท่านผู้ชมหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับดูแบบบ้านกันจบไปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับช่างผู้รับเหมานะฮะช่างชัยนะครับที่ให้เรานะครับได้ถ่ายทำรีวิวให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูเป็นไอเดียดูเป็นแบบบ้านได้นะครับหลังนี้นะฮะสร้างในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับท่านผู้ชมก็พี่ๆบางท่านบอกอยากรู้จักอำเภอนะฮะก็อำเภอบางละมุงนะครับ หลังนี้นะฮะ77ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมสีโอรสนะครับตัดด้วยสีเปลือกไข่นะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีเทฟุตบาทรอบบ้านด้วยนะฮะมีระเบียงหน้าบ้านราคานี้นะครับ 420,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เราเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับว่าตกตารางเมตรละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะถือว่าถูกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าค่าของรวมค่าแรงนะครับไม่ใช่ว่าค่าแรงอย่างเดียวนะฮะ นี่นะครับ หลังนี้นะครับสูงจากพื้นดินนะครับ40เซนติเมตรเรามาดู ระเบียงหน้าบ้านนะครับหรือว่าเฉลียงหน้าบ้านกันก่อนนะฮะ ระเบียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมกว้างนะฮะจากขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยไปซ้ายมือเนี่ยคือ2เมตรยาว7เมตรนะฮะนี่ครับแล้วก็กระเบื้องนะครับกระเบื้องระเบียงหน้าบ้านเป็นขนาด40x 40นะฮะนี่ครับถือว่าเป็นลายเหมือนลายหินแตกสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชม ถือว่าสวยมากนะครับหน้าบ้านนะฮะแล้วก็หน้าบ้านเนี่ย เป็นฉาบนะฮะอันนี้เป็นอิฐบล็อกนะครับท่านผู้ชม ถือว่าฉาบได้ดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยดูหน้าบ้านกันก่อนนะฮะก็พื้นร้อนมากครับนี่ฮะด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นกระจก เป็นหน้าต่างนะฮะแล้วมีเหล็กดัดพร้อมนะครับมีมุ้งลวดคือราคาเนี้ยรวมอยู่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่ช่างผู้รับเหมาเนี่ยซื้อ หน้าต่างสำเร็จนะครับแล้วก็พร้อมเหล็กดัดนะฮะโดยที่เราไม่ต้อง ไปจ้างช่างเหล็กดัดเพิ่มไปจ้างช่างมุ้งลวดเพิ่มนะครับที่จะมาติดนะครับราคาเนี้ยเนี่ยรวมในบัวก็มีพร้อมนะครับทั้งหมดนะฮะท่านผู้ชมดูด้านหน้าบ้านนะครับนี่ฮะ มีไฟหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม2ดวงนะฮะแล้วก็ มีปลั๊กใช้สอยนะครับหน้าบ้าน1ปลั๊ก นี่ฮะแล้วก็การทำนะครับช่างก็แนะนำทุกอย่างนะฮะถึงจะเป็นคนรู้จักกันเราก็ต้องทำสัญญานะครับ นี่นะฮะหลังนี้นะครับท่านผู้ชมเราเข้ามาดูนะฮะห้องโถงนะครับ กว้างนะฮะจากขวามือไปซ้ายมือนะครับ 3.5 ยาว7เมตรนะครับก็คือยาวจากตัวผมเนี่ยไปถึงผนังด้านนู้นนะครับ7เมตรนะฮะท่านผู้ชมใหญ่มากครับกานิโต้นะฮะลาย ไม้สมัยก่อนใช่ไหม <laughs> นี่นะฮะลายนี้นะครับท่านผู้ชม กานิโต้ไซส์60x 60นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่า เราอยากจะได้กระเบื้องแบบไหนนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยคุยกับช่างผู้รับเหมานะฮะด้านขวามือของท่านผู้ชมเป็นหน้าต่างนะฮะ2บานนะครับเป็นบานสำเร็จนะครับต้องบอกนะฮะแล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือสียังเก็บไม่เสร็จนะครับงานเหลืออีกประมาณสัก 10% นะครับก็จะสำเร็จหมดแล้วนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมก็มี ปลั๊กใช้สอย1ปลั๊กนะครับห้องโถงนะฮะ2ปลั๊กนะครับด้านซ้ายมือนะครับนี่ฮะ แล้วก็ ชุดเบรกเกอร์นะครับนี่ฮะชุดเบรกเกอร์อยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับงานถือว่าละเอียดดีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับแต่ตอนที่ผมมาเนี่ยคือพี่เขายังค่อยๆเก็บงานไปตอนนี้ไฟอะไรใช้ได้หมดแล้วท่านผู้ชมเห็นพัดลมปะครับเปิดได้แล้วนะฮะ เรามาดูห้องนอนห้องที่1กันนะครับ นี่ฮะตรงนี้เป็นราคาเหมาทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดประตูก่อนครับ แล้วก็นี่ครับท่านผู้ชมประตูเนี่ยเป็นประตู ไม้ลายฟักนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูทั้ง2ห้องนะ นี่ครับคือเข้ามาเนี่ย ห้องโถงนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นห้องนอน2ห้องนะครับท่านใดมองเป็นไอเดียเนี่ย2ห้องนอน2ห้องน้ำนะแล้วก็1ห้องครัวนะฮะดูหลังนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะคือประตูจะเป็นอย่างนี้นะครับประตูก็ตามปกตินะครับราคาอย่างนี้นะฮะราคาตกตารางเมตรนะครับ 5,000 กว่าบาทช่างผู้รับเหมาก็จะซื้อ ประตูไม้อัดแทบทุกหลังนะครับก็ถือว่าเป็นประตูไม้ที่ใช้ภายในนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ โหท่านผู้ชม ดูดิครับท่านใดชอบห้องนอนสีชมพูบ้างฮะเนี่ยครับสีชมพูบานเย็นนะครับท่านผู้ชมสวยมากครับ โหท่านผู้ชมนี่ฮะมีหน้าต่างนะ2บานที่ผมบอกนะครับ แล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชมมีมุ้งลวดด้วยนะครับอันนี้เป็น บานสำเร็จนะผมถาม พี่ช่างผู้รับเหมานะครับเขาบอกว่าบานอย่างเงี้ยนะฮะตกประมาณ 2,200 นะครับเนี่ยฮะ มีเหล็กดัดพร้อมนะก็ถือว่าดีเลยนะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องไปเสีย เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเดี๋ยวแป๊บ <laughs> เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับนี่ฮะห้องนอนที่1นะครับขนาด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอดูข้อมูลนะฮะ 3.5 คูณ 3.5 ครับท่านผู้ชมนี่นะฮะห้องนอนที่1นะครับ นี่ฮะ ก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโทรทัศน์นะท่านผู้ชมเพราะผมเห็นปลั๊กเคเบิลอยู่นะครับ แล้วก็นี่ฮะห้องนอนมีปลั๊กใช้สอย2จุดนะครับตามธรรมชาติเลยนะฮะนี่ครับ ห้องนอนนะฮะสีชมพูบานเย็นนะครับสวยมากครับ ด้านบนนะฮะก็เป็นฝ้าฉาบเรียบครับ นี่ครับ ตัวนี้เหล็กดัดถือว่าดีนะฮะเพราะว่า เนี่ยครับเราทั้งชุดเลยนะครับโดยที่แบบว่าป้องกันนะครับการโจรกรรมได้นะฮะ ต่อมานะครับท่านผู้ชม เรามาดูหลังนี้นะครับเททับหลังด้วยนะฮะเทเอ็นหมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เรามาดูห้องนอนที่2กันนะครับ
เนี่ยอยู่ข้างสะพานของไอ้
ห้องนอนท่านผู้ชมผมลืมบอกไปนะครับห้องนอนห้องที่1เนี่ยเป็นกระเบื้องไซส์40 x 40นะครับ สีลายหินอ่อนชมพูนะฮะท่านผู้ชมสวยงามมากท่านผู้ชมแล้วมาดูห้องนอนที่2ครับ ห้องนอนที่2เนี่ยขนาดเท่ากันนะครับ 3.5 คูณ 3.5 นะฮะ ก็ท่านผู้ชมดูกระเบื้องครับเป็นขนาด40 คูณ 40เป็นลายหินอ่อนแบบคือตามใจเจ้าของบ้านเลยฮะหลังเนี้ยช่างผู้รับเหมาบอกว่าอยากจะได้อะไรนะครับบอกฮะถ้าแล้วก็ส่วนต่างเนี่ยเจ้าของบ้านก็จ่ายไปนะครับถ้าเกินเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเกิน budget ของช่างผู้รับเหมานะครับ นี่ฮะห้องนี้มีหน้าต่างนะครับ1บานนะฮะเป็นกระจกบานสำเร็จนะครับก็คือว่าราคานี้นะครับช่างผู้รับเหมาก็จะทำให้เรียบร้อยเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับเก็บงานเหลืออีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดู อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวด้วยครับ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่ครับ ห้องนอนนี้นะครับ 3.5 คูณ 3.5 ใหญ่ครับท่านผู้ชมไม่เล็กเลยนะฮะมีปลั๊ก service เนี่ย2จุดนะฮะจุดด้านหน้าประตูกับจุดนี้นะครับท่านผู้ชม หู3จุดครับท่านผู้ชม ห้องนี้3จุดนะฮะนี่ครับอันนี้คือสายเคเบิลนะฮะโทรทัศน์ก็จะติดตั้งตรงนี้ นี่ครับแล้วก็เรามาดูห้องน้ำด้วยนะฮะห้องนี้ นี่ครับคือราคานี้นะครับท่านผู้ชม ปูกระเบื้องถึงฝ้าครับ นี่ฮะ แล้วก็ชักโครกตรงนี้เราอย่ามองว่าชักโครกตรงนี้ไม่มีที่กดหรือว่าเป็นราดน้ำนะครับอยู่ที่เราคุยกับช่างผู้รับเหมาส่วนต่างเราจ่ายเพิ่มได้ครับเราอยากได้ชักโครกแบบไหนนะฮะ นี่ครับ ขนาดห้องน้ำนะครับ 1.9 คูณ 1.7 ครับท่านผู้ชม ไม่เล็กนะฮะถือว่าใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีด้านบนนะครับเป็นหน้าต่างระบายอากาศนะนี่ครับมุมมองของห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ช่างกำลังโป๊สีโป๊ประตูไม้นะครับแล้วก็เก็บงานอยู่นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นโซนเดียวนะครับไม่มีแบ่งแต่จะทำพื้น slope นะฮะหลังนี้ นี่ครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมถามช่างผู้รับเหมาพื้นที่พี่เจ้าของบ้านเขาน้อยนะฮะเขาก็เลยแบบว่า ต้องเดินท่อนะครับเดินท่อน้ำทิ้งเนี่ยไว้ในตัวบ้านครับเพราะจะไม่เกินเขตบ้านนะฮะ นี่ครับ มุมมองนะฮะมุมมองของห้องโถงนะครับท่านผู้ชม โหใหญ่มากครับถือว่าเนี่ยครับ เข้ามา2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะฮะเนี่ย แบบบ้านนี้แล้วราคาถูกมากครับท่านผู้ชมในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ นี่ครับก็เดี๋ยวเบอร์เนี่ยเบอร์ช่างผู้รับเหมา ผมจะใส่ให้ท่านผู้ชมไว้ใต้คลิปนะครับท่านใดสนใจก็ไปติดต่อกันได้นะ ต่อมานะครับท่านผู้ชม เรามาดูห้องครัวกันนะฮะห้องครัวเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องเหมือนกันขนาด40 คูณ 40นะครับที่ผมบอกพี่ๆท่านผู้ชมไปเพราะว่าหลังนี้นะครับพื้นที่ของพี่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาน้อยก็เลยต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะฮะขุดบ่อตรงนี้นะครับเป็นชุดท่อน้ำทิ้งทั้งหมดนะฮะ ก็เหมือนท่านผู้ชมเคยเห็นบ้านโครงการไหมครับผมเคยเห็นอยู่นะฮะแถวๆบ้านผมที่ผมไปดูก็บางที่พื้นที่เขาน้อยนะครับเขาก็จะต้องทำแบบนี้นะฮะแต่ก็ไม่มีส่วนเสียอะไรมากมายนะครับนี่ฮะห้องครัวนะฮะขนาด กว้างนะครับ2 เมตรนะฮะจากนี่มานี่นะครับยาว 3.5 ครับ นี่นะฮะแล้วก็ ห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำรวมฮะท่านผู้ชม ชักโครกเป็นชักโครกแบบว่าฉีดแล้วก็ตักน้ำราดนะฮะก็เป็นหน้าพี่เจ้าของบ้านน่าจะเป็นแบบ ปู่ย่าแล้วนะครับคือผมไม่ทราบนะต้องขออภัยด้วยเพราะดูจากการใช้งานชักโครกนะครับจะประมาณอย่างนี้นะฮะมีนี่ครับท่านผู้ชม ดูนะฮะคือปูกระเบื้องเนี่ยเต็มฝ้าครับ สุดฝ้าเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับด้านขวามือก็เป็นหน้าต่างระบายอากาศนะครับเป็นประตูไม้นะฮะ ห้องน้ำห้องนี้ 1.9 คูณ 1.7 เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ฮะ คือผมต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงผมราคาถือว่าไม่แพงครับแล้วก็ถูกมากนะราคา 420,000 บาทครับคือช่างผู้รับเหมาทำราคานี้จริงๆเลยนะฮะ ห้องครัวนะครับช่างผู้รับเหมานะฮะทำปลั๊ก service ไว้ให้3จุดนะครับถือว่าเข้าใจเจ้าของบ้านเลยนะครับว่าคือจะไม่ถามนะฮะว่า เพราะดูจากประมาณว่าต้องใช้ประมาณ 3 จุด 4 จุดนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีบล็อกแก้วด้วยครับเพิ่มแสงสว่างนะครับ หลังนี้นะครับฮวงจุ้ยไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านไม่ ตรงกันนะฮะเพราะว่าเงินทองเราจะได้ไม่ต้องไหลออกไปไหนนะครับนี่ครับอันนี้พี่ช่างผู้รับเหมากำลัง ปูกระเบื้อง หลังบ้านนะครับนี่ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับถือว่าเย็นนะฮะก็คือเปิดพัดลมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์นะครับห้องโถง นี่ฮะเพราะพี่เขายังไม่ได้ติดแอร์ <laughs> นี่นะฮะท่านผู้ชม ประตูเนี่ยเป็นประตูเปิดเลื่อนด้านเดียวนะครับ ด้านเดียวสองด้านนะฮะเปิดด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยไปดูรอบบ้านแต่เดี๋ยวขออนุญาตหารองเท้าก่อนนะครับท่านผู้ชมดูไหมครับว่าแดดร้อนมากฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าแล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูรอบบ้านนะครับหลังนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่า77ตารางเมตรนะฮะถูกมากครับ ก็เจอบางครั้งนะครับเราหาบ้านไปนะฮะ10หลังนะครับเราจะเจอสักหลังหรือ2หลังนะครับที่ช่างจะคิดตารางเมตรละ ประมาณ 5,000 5,500 ไม่เกินนี้ครับถือว่าถูกนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ ด้านข้างของบ้านนะฮะก็มีบัวนี่คือราคานี้รวมที่บัวล้อมรอบแล้วนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็การเก็บสีเนี่ยสีบอกเลยนะครับช่างบอกว่าเป็น TOA นะฮะไม่ใช่แบบว่าสีโนเนมหรืออะไรนะฮะคือผมถามช่างนะครับว่า สีใช้อะไรบ้างอุปกรณ์วัสดุใช้อะไรเทเอ็นเททับหลังไหมช่างบอกว่าเทครับแล้วก็พวกนี้ช่างยังแนะนำนะครับว่าจะสร้างบ้านคุณต้องทำสัญญาต่อให้รู้จักกันก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถึงเวลามาจะได้ไม่ต้องผิดใจกันนะฮะนี่ครับ พี่ช่างผู้รับเหมานะครับใจดีมากนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นที่เป็นฟุตบาทไหมครับก็คือว่าจะเทราคาเนี้ยรวมเทฟุตบาทรอบบ้านด้วยนะครับบ้านผมนะฮะช่างผู้รับเหมาไม่เทฟุตบาทนะครับถ้าจะเทต้องคิดตังค์เพิ่มนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะฮะ ขอโทษครับ นี่ฮะท่านผู้ชมด้านนี้นะครับ ด้านหลังมีปลั๊กอันนี้เป็น เขาเรียกว่าโซนซักล้างนะฮะท่านผู้ชมก็ ดูแล้วน่าจะเป็นเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะฮะ นี่ครับมีบัวห้องน้ำด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะ นี่ครับแล้วก็รวมรางน้ำฝนด้วยนะผมไม่เคยเห็นนะครับว่า หลังไหนช่างผู้รับเหมาจะทำรางน้ำฝนให้เจ้าของบ้านเนี่ยครับหลังแรกนะฮะท่านผู้ชมผมสาบานได้เลยผมไม่เคยเจอนะว่าเราต้องทำ รางน้ำฝนให้ด้วยนะครับนี่ฮะ อันนี้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับด้านข้างตัวบ้านสีท่านผู้ชมดูนี่ฮะคือทำเนี่ยผมไม่ได้นี้นะสีเนียนมากครับขัดนะคือเรียบไปหมดเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ skimmer นะครับหรือว่า skim coat นะตัวนี้ เป็นเขาใช้ปูนฉาบโดยเฉพาะปูนก่อโดยเฉพาะนะที่ผมคุยกับช่างผู้รับเหมานะฮะก็ช่างผู้รับเหมาจริงใจนะครับคือคุยก็บอกรายละเอียดเราได้ดีนะฮะ เนี่ยครับ ก็ถือว่าดีนะฮะถามว่าฉาบดีกว่าบ้านผมเยอะ เนี่ยครับ ก็เหลือเก็บงานนะฮะอีก 10% นะครับเนี่ยคือตรงเนี้ยเราเห็นคือยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวช่างผู้รับเหมาเขาจะเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ฮะตรงนี้เป็นสายดินครับท่านผู้ชมตรงนี้ฮะ ที่เราดูพี่ๆบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า เป็นคืออะไรนี่คือสายดินนะครับแล้วก็เดินไฟเดี๋ยวจะเดิน ต่อให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมรูปภาพกันเลยนะครับ